สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่พี เอฟ ซี วันนี้ก็อยู่กับน้องจันจากช่อง JY จันสาวเชียงนะคะ เห็นน้องจันใส่ชุดนี้แล้วก็ใช่ค่ะ วันนี้เป็นวันออกพรรษานะคะ ตอนนี้เราก็กำลังอ่า ตื่นเช้ามาเนาะ เรากำลังจะไปวัดนะคะ ทุกคน อ่าไม่รู้ว่าคือว่าน้องชายอ่ะ น้องชายคือตื่นมาล้างหน้าแล้วก็มาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่า ไป ตานเสร็จหรือยังเนาะ เพราะว่าตอนนี้น้องจันเพิ่งมาอ่า ถ้ายังไม่เสร็จเนี่ยก็จะไปนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะถ่ายทั้งวันเนาะ อาจจะไม่ได้ลงวันนี้เลย เพราะว่าอาจจะต้องถ่ายทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ นี่ บอกมา <laughs> อ่า และนี่น้องจันก็มาถึงวัดแล้วนะทุกคน โอเค เราจะเข้าไป กราบพระในวิหารก่อนนะคะ แล้วก็ถวาย อ่ะตาลเนาะเขาเรียกว่าตาลผู้เฒ่าผู้แก่เสร็จแล้วเนี่ยค่อยไปดูที่ครัวเนาะว่าเขาทำอะไรกัน แล้วเราค่อยไปช่วยนะคะ นี่ วันนี้ หน้า ย่าตาล <laughs> มาที่วัดนี้ด้วยนะคะ นี่ หลานๆเนาะคุณยาย คุณแม่ น้าสะใภ้ ก็ถือโอกาสนี้อัปเดตอ่าที่นี่ด้วยนะคะ ทุกคนก็ เสือเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ก็ยัง อ่าพื้นยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แบบว่ายังเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้เอ่อล้างอะไร <laughs> เสร็จดีไม่เสร็จดีนะคะ ทุกคนแต่ก็เสือหมดแล้วเนาะ ด้านนอกอะ่ะ นี่ ก็จะนี่นะคะ ขนมเอยอะไรเอยก็จะใส่แล้วก็เอาไปถวายผู้เฒ่าผู้แก่ที่นอนในวัดนะคะ นี่ นี่ ตอนนี้น้องชายกำลัง ถวาย คุณน้านะคะ นี่ก็เป็นคุณน้าอีกคนเนาะ <laughs> นอกจากเราจะ อ่าตานคนในหมู่บ้านแล้วเนี่ย เราก็จะตานคนในครอบครัวด้วยนะคะ นี่
จะออกอะทางหลัง จะมาตัดเอาแล้วนะ
อ่าตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ห้องครัวนะคะทุกคนก็มีอะไรทำก็ไปทำกันนะคะ โอ้นี่นี่นี่ดูดู คนเยอะมาก อ่า นี่ ตรงนี้กำลังไส้ไส้ผัก <laughs> เขาเรียกอะไรนะ นี่ แม่ครัวทั้งหลายนะคะ เอาหมักน้อย
น้ำพริกถั่วลิ้นผักกาดจ้ออันหมักน้อย เออ ผักกาดโจ้
สาวๆสวยๆนะ
น้อยโจ้ วันใหญ่นี่เอาปอกเอาหน่อย บอกอ่ะ นั่งตังให้รอ
อืม
ถึงนอกเสียนไปเลย
เป็นสาวเลยแน่ หันต้นตั้งต้นเด็กเลย เนาะ
ทำไมตอนนี้เป็นสาว ดูแต่เรื่องอ่ะเป็นสาวอันนี้มันบอกโอ้ย
เต้เซ่ ว่าก็ใหญ่มากนี่เลย ต้องความไรนี่
เงียบมอเลยที่เอาใส่ในมอ นั่นมันเฮ็ดได้ปลา
ให้ดูสาวๆวันลงนะ
เรียนนักว่านะ
หันต่อฮะ ต่อ ดูสไลด์ แล้วก็นะ มันระเบิดเตียกเลยนะตรงนี้มันเตียกแล้ว
ด้วยระเบิดแตก
ก็เขา เปิดปอกใส่ก็จ้าเมื่อนอนเองอันปอลุงนอนเจอปอนอนทานลุงจริงๆแล้วก็มองใส่เขา นอนอาจจะ
แม่ครัววันนี้สวยๆ
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เหลือผักตรงนี้ยังไม่เสร็จ กินข้าวกินข้าว กับข้าว
มันตะเพเล็กนี่มันเป็นสีเทา
ออกพรรษาปีนี้ฝนตกหนักมากทุกคนตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะคะ เป็นเวลาสี่โมงเย็น ตอนนี้เรากำลังจะไปที่วัดอีกทีหนึ่งนะคะไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่าเนี่ยฝนตกหนักมาก อ่า
หน้าก็แสดงการไหนก็ได้เราแต่งก็แค่แค่แค่แต่ความรู้แต่มาด้วยก็ดีอยู่สาร การทำเสียตังตาข้าทั้งหลายมนาอันว่าท่านได้ทำใจข้าทำหลังก็ดีอันได้ทำใจข้าทำหลังก็ดี ถ้าเวลาเวลาของที่กรรมที่เวรก็ดีก็อาตมาเป็นของใจละหังก็ดีก็ถึงคือหาไปเสียยังกำแค่เหลือเลยโอ้
ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนแล้วนะทุกคน น้องจันคิดว่าจะมาไม่ทันแล้วสักอีกนะคะ อ่า นี่ก็คือ ต้นแปลก โอ้มันมืดมาก เดี๋ยวนะ นี่คือภาษาไทยใหญ่เรียกว่าต้นแปลกนะคะ ก็คือเขาจะเอาไม้ไผ่มา อ่าทำเป็นต้นเนาะ เอาไม้ไผ่มาสับแบบ หลายๆอันแล้วก็มาก่อติดด้วยกันนะคะ แล้วก็จะเอาแปลกอะค่ะ แปลก ใส่ไว้ด้านในเนาะ ใส่ไว้ด้านใน มันก็จะกลายเป็นต้นแปลกแบบนี้นะคะ ฝนตกทุกคนตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เลย แต่ว่ามันตกนิดเดียวนะคะ แปลกมันก็เลยไม่ไม่ดับเนาะ นี่บรรยากาศที่วัดตอนกลางคืนนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนดึกๆอีกแป๊บนึงเนี่ยเขาก็จะปล่อยโคมไฟนะคะ ซึ่งที่นี่ภาษาไทยใหญ่เขาเรียกว่ากลุ่มไพ่เนาะ แต่ตอนเย็นๆตอนเรามาดูเมื่อกี้เขายังทำแบบเขาโครงไม่เสร็จ อ่า นี่ หนึ่งปีเห็นแค่หนึ่งครั้งนะคะ ทุกคนเขาจะทำแค่ตอนออกพรรษานะคะ โอ้เสียงดังมากค่ะทุกคน คนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ โอ้ ตรงนั้นแสงตรงนั้นคือโคมไฟนะทุกคน เป็นโคมไฟ หมู่บ้านอื่นเนาะ ไกลมาก อืม โอ้ นี่นะทุกคนตอนเย็นๆเรามายังมีนิดเดียว ตอนนี้เกือบเสร็จแล้วเนาะ อ่า ไปเนี่ย ทำอย่างนั้น
อัน
ฮะหมดแล้วเอาใหม่อ่ะ
ไปเฮ้ยน้องมันไปเหรอลูกปล่อยน้ำน้ำต้มมาเนี่ย
ปานี้ก็อะไรปล่อยอยู่เนี่ยเอาปานี้ปล่อย นี่ คนในหมู่บ้าน หนุ่มๆสาวๆนะคะก็พากันมาปล่อยโคมไฟเนาะ
เทียนนี่ที่นี่คำดีจัง เอาไปกินเลย คนยังยังนะน้ำน้ำดูนะ
ปล่อยก็ปล่อยที่แหละ
ยังยังมึงยังไม่ขึ้น
<laughs> คืนนี้คืนแล้ว
ตายได้นะ ว้ายคุณจะหลับกันที่เตอร์
ว้าว สวยมาก
เดี๋ยวเราจะตั้งขากล้องก่อน แล้วก็อยากมีส่วนร่วม
ไปผู้ว่ามึงตีแล้วก็เดี๋ยวเลย มาคนนี้ไปเยี่ยมแบบว่า มาไหนมาอุ้มป่ะ อุ้มป่ะ อะไรที่จากไหน มากับเจ้าปุ้งปุ้งเจ้า
มันนักอันนั้นมันหมดแล้ว หมดแล้วมันจื้อ เจ็ดเหลี่ยมเนาะ มาช่วยช่วยเจ็ดเหลี่ยมนี่เจ้า เหลี่ยมมาสี่เหลี่ยมมา เออได้แล้วได้ละมีใส่สองเหลี่ยม หลังตาเด้อ ได้เยอะได้เยอะ ขึ้นไป รอรอรอ นั่นนั่นนั่น โยมชื่อน่ะน่าก็มัน มันนักหายเดียวนะ เห็นน้ำมารู้อาเจนมา
อ่ามาใส่ยังมานะ
อ่ะโอเคนะ มันมาเจอมันมาเจอชาได้เหรอ
ว้าว
ไม่จริงๆ
อย่าเปี้ยวอย่าเปี้ยว
ใจเย็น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 
ไปแล้ว ว้าว ว้าว ไม่รู้หมู่บ้านไหนคิดว่าน่าจะเป็นว่านกวางนะคะ นี่ ของหมู่บ้านเราก็กำลังก่อไฟอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวก็ปล่อยแล้วตอนฝนหยุดเนี่ย ถ้าฝนตกก็จะปล่อยไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะปล่อยแล้วนะคะ มีสอง สองกลุ่มเนาะ คืนนี้ เมื่อกี้เราปล่อยกลุ่มเล็กๆไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลากลุ่มใหญ่แล้วนะคะทุกคน นี่ ใหญ่มาก อืม ว้าว กำลังเริ่ม อ่า เริ่มโฮมนะคะ ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ มันก็จะเริ่มพองทีละนิดทีละนิด นี่มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ กำลังจะตั้งตัวแล้ว ขึ้นไป โอ้ ต้องระวังเป็นอย่างมากนะ เพราะว่ามันเป็น ยางเนาะ ถ้าไม่ระวังก็ อ่า นี่ คน เห็นไหม สูงมาก ว้าว สูงมาก
เอ อถึงยาเดินเปียงก็รู้ออกมานี่ ยาเดินมวนหนุ่มก็รู้
หลังจากที่ คุมให้มันพองๆแบบนี้เนาะ พอประมาณแล้วนะทุกคน ก็จะเอาเครื่องที่ทำเอาไว้เมื่อกี้ออกมานะคะ นี่ เห็นไหมทุกคนตอนนี้แต่ละหมู่บ้านเนาะเขาก็เริ่มทยอยปล่อยกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของหมู่บ้านอื่น เราอยู่ไกลๆก็สามารถเห็นได้นะคะ เนี่ยหนึ่งสอง ที่เห็นเป็นสายเนี่ยคือเครื่องประดับของมันนะคะ มันไม่ใช่เป็นกบ อ่า ประมาณสี่ สี่หมู่บ้านนะคะ สี่ห้าหมู่บ้าน ของเราก็กำลังจะปล่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรอติดตามดู แล้วนั่นคือไส้ของมันนะคะทุกคน ไส้เนี่ยทำตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ ต้มแบบ มันคือ เทียนอะไรนะ น้ำมันขี้เทียนอะไรนะกับผ้า เขาทำตั้งแต่ตอนเช้านะคะ เพื่อที่จะมา ปล่อยอ่าโคมไฟ ตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ <laughs> นี่ก็จะมีทั้งขนม ตัง แล้วก็เครื่องประดับสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา มัดกับ โคมไฟใหญ่ๆนี่ แล้วก็ ปล่อยแล้วนะคะทุกคน มันต้องใช้เวลานานมาก อ่า ถ้าทำไม่เป็นนี่ไม่ได้เลยนะ ตอนนี้กำลังเอา ไส้หรือว่านำไส้ขี้เทียนมาใส่แล้วนะ โห คนอ่า ผู้ชายในหมู่บ้านเขาก็จะพากัน มาทำนะ แต่ต้องเป็นคนที่ทำเป็นนะทุกคน ถ้าทำไม่เป็นก็ อ่า อย่าไปยุ่งดีกว่า <laughs> คุณพ่อของน้องจันก็คืออยู่ไกลๆนะคะ คนก็จะ อยู่รอบๆบริเวณ อ่า ประมาณนี้เนาะ ชุลมุนวุ่นวายมากนะตอนนี้ เริ่มใส่แล้วนะทุกคน โอ้โห ตื่นเต้นมากอะแบบ อืม ไฟลุกแล้วนะตอนนี้ มันยากมากนะ นั่น โอ้ my god อยู่ตั้งนานปะเนี่ย โน อืม โห เหมือนตอนนี้ไส้ไส้มัน หยอดอะ ไส้เทียนมันร่วงนะทุกคน ไม่รู้เห็นหรือเปล่านั่น เป็นไฟเลยนะคะ อ๋ออ๋ออ๋อ จะปล่อยแล้ว โอ้ปล่อยแล้ว ว้าว สา สาธุสาธุสาธุ โอ้
มันใส่จ้องเลยหน้าเบอร์เนาะ
เออเออเอาเปิดนะ
น้ำต้มเป็นใส่จ้องเลยนั่น พอถุงย่างใส่นะ
มันกลางอันนั้น
อะไรนี่ลุงใส่แล้วนะ
อ๋อเขาเฮ็ดจองใส่อันมา
โอ้ เริ่มขึ้นอีกแล้วนะคะทุกคนหมู่บ้านอื่นๆนะคะ นี่ ไม่ว่าจะเป็น กัดเต่าสามัคคีว่านกวาง
อันนี้เป็นภาษามากะ
โอ้อันนั้นก็ไม่รู้หมู่บ้านไหนนะสวยมาก
ระวังอยู่ อ๋อของเขาเนี่ยเงียบเจี๊ยบ
โอ้อันนั้นเขาพาเหรอ
งูของเขายังปล่อยลงมาอยู่นี่เด้อ
ไม่ไม่ใจไม่ขึ้นนะ เชียวกะ
โน่นขึ้นไปแล้ว
นี่แหละมันยังขึ้น
<gasps> โอ้หมู่บ้านนี้ก็สวยมาก นั่น เห็นไหมไส้มันเครื่องประดับมันเยอะมากเลย ว้าว
อ่านี่เป็นกระเตานี่นี่กระเตาจ้องไอ้นี่
สวยมากค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เอาแล้วนะ
เนี่ยทางนี้ก็มีนะ สองหมู่บ้านนี้ไม่รู้ของใครนะแต่ แข่งกันสวยมากค่ะก็คือขึ้นมาพร้อมกันแล้วก็ เครื่องประดับเยอะเหมือนกันเลย น่าจะเป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วก็หมู่บ้านที่มีตังค์ด้วยนะคะถึงแบบจะทำได้สวยขนาดนี้ เนี่ยขนาดขึ้นไปสูงขนาดนี้แล้วยังไม่หมดอ่ะ เยอะมาก นี่ ก็ ออกพรรษานะคะเชียงตุงก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นหมู่บ้านใหญ่เนี่ยก็จะมีอะไรที่มากกว่านี้แล้วก็อ่าอย่างเช่นกลุ่มไฟก็จะสวยมากนะคะ ถ้าเป็นหมู่บ้านเล็กก็ อ่าประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็อ่าคนที่อยากอยู่ต่อก็อยู่ต่อนะคะเอ่อ เล่นกันไปที่วัดเนาะอ่าบางคนก็กลับบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเราแบบ อ่าปล่อยอะไรนะปล่อยกลุ่มไฟเสร็จแล้วเนี่ยก็จะ กลับแล้วนะคะ <laughs> ส่วนน้องจันจะกลับแล้วนะคะ เพราะว่า อ่า อ๋อ ว้าวไอ้ติบุญเนี่ย อ่าตอนนี้กับคุณพ่อแล้วก็น้องชายกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ ยังไงคลิปนี้เนี่ย อ่าก็อาจจะยาวหน่อยเนาะเพราะว่าถ่ายตั้งแต่ตอนเช้าจนมาถึงตอนกลางคืนนะอ่ายังไงคลิปนี้น้องจันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วยังไงก็ต้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุขสันต์วันออกพรรษา <laughs> ใช่ไหมอ่าก็ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย